สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็มาเบิ่งผู้เฒ่าฟ้อนนำกันจ้า จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้นำในเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับบรรยากาศงานสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ